นี่คือเครื่องจักรนวัตกรรมใหม่ที่สามารถแปรรูปขยะอาหารให้กลายเป็นผงธุลีคล้ายกับดิน และสามารถปลูกพืชได้ ขยะมูลฝอย ปัญหาวิกฤตที่เรื้อรัง ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม สุขภาพโดยตรง ถ้ามีจำนวนมากก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค การกำจัดขยะในแต่ละประเภท บางครั้งก็ไม่ถูกวิธี
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบดและอบขยะอาหารนะครับ ตัว Input มันเนี่ยก็คือตัวขยะอาหาร ก่อนที่จะนำเศษอาหารขยะอาหารเข้าไปในเครื่องนี้ต้องทำการคัดแยกก่อนนะครับ หลังจากที่มันเข้าไปอยู่ใน batch แล้วประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง มันจะ turn ไปเป็นตัวธุลีนะครับ ซึ่งธุลีเนี่ยก็สามารถที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการหมักเพื่อไปทำการปลูกต้นไม้ได้ต่อไป
ปริมาณเศษขยะที่เป็นปัญหา ถ้ารู้จักนำมารีไซเคิล หรือนำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานอย่างมหาศาล
Food Waste Sustainable นะครับ คือในวงจรนี้ เป็นการกำจัดขยะอาหารอย่างยั่งยืนนะครับ โดยเริ่มต้นการคัดแยกขยะจากณจุดเครื่องล้างจานก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย Food Waste เนี่ยจะมีจุดกำเนิดในห้องครัวนะครับ ซึ่งเราก็ชี้ให้เห็นถึงว่าห้องครัวเนี่ยณจุดเครื่องล้างจานเป็นจุดคัดแยกจุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นขยะเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในห้องครัวหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงกันนำมานำมาเข้าเครื่อง pulper นะครับ pulper และ dehydrator ที่สุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นผงธุลีภายใน สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็ก็จะเข้าสู่กระบวนการ composting เป็นธุลีนะครับ แล้วนำไปปลูกพืช เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นอาหาร ในวงจรนี้ครับ
หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องจึงคิดค้นเครื่องแปรรูปขยะออกมาในรูปแบบที่สามารถนำขยะที่แปรรูปแล้วนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ นับเป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งชิ้นที่จะช่วยลดปัญหาขยะล้นเมือง อเนกพลพินโยถ่ายภาพ พาฝันวงเขียว เนชั่นทีวี รายงานค่ะ